สวัสดีครับพบกับปลูกสุขใจครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเพาะเมล็ดแคคตัสกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บฝักเมล็ดแคคตัสก่อนนะครับผม หลังจากที่เราได้ฝักแคคตัสมาแล้วนะครับ เราก็มาทำการล้างน้ำนะครับ ด้วยน้ำเปล่านะครับ แบบตามในคลิปนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอาเนื้อของเมล็ดแคคตัสออกนะครับ จะทำการแยกเนื้อกับเมล็ดออกนะครับผม ก็ใช้น้ำแล้วก็ใช้มือค่อยๆคลึงนะครับ เพื่อให้ตัวเนื้อของแคคตัสออกไปให้หมด จนเหลือแต่เมล็ดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำเมล็ดแคคตัสที่เราเอาเนื้อของแคคตัสออกไปเรียบร้อยแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ แล้วเราถึงเอาไปทำการเพาะได้ วัสดุนะครับที่เราจะเพาะเมล็ดนะครับ เราก็จะมีถ้วยพลาสติกนะครับ แล้วก็มีฝาปิด จากนั้นเราก็ใส่พีทมอสลงไปนะครับ ให้เกือบเต็มถ้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็เคาะ ให้ ตัวพีทมอสมันแน่นนิดนึงนะครับ ผมจะทำการใส่ทั้งสองถ้วยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ จะเอาเมล็ด แคคตัสที่เราผึ่งให้แห้งไว้เนี่ยโรยลงไปในตัวพีทมอสในถ้วยแก้วเลยนะครับผม จะโรยให้หนาหรือบางก็ได้นะครับ ผมก็จะโรยประมาณนี้นะครับ เวลาโรยเมล็ดนะครับ ก็อย่าให้มัน หนามากเกินไปหรือแน่นมากเกินไปนะครับ เวลาเมล็ดมันงอกแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เบียดกันนะครับ ประมาณนี้ มันอาจของผมอันนี้ตัวอย่างนี้อาจจะดูหลวมๆไปนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็พรมน้ำนะครับ ลงไปในถ้วยให้ชุ่มนะครับผม ทั้งสองถ้วยเลย แล้วก็เอาฝาปิดครอบถ้วยไปเลยนะครับผม นี่ตามประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เมล็ดที่เหลือนะครับ ของผมเดี๋ยวผมก็จะเอามาเพาะใส่กระปุก พลาสติกแบบนี้เพิ่มเติมอีกนะครับ ให้หมดเลยนะครับผม หลังจากนี้นะครับ เราก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มได้เลยนะครับ ก็รอ ให้ว่าเวลามันงอกขึ้นมานะครับผม ครับ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะครับ เห็นก็ ตัวแคคตัสก็งอกขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นี่ บางอันก็โรยหนา บางอันก็โรยบางนิดนึง ถ้าโรยหนามันก็จะขึ้นแน่นๆแบบนี้นะครับผม อันนี้เราก็รอไปลุ้นนะครับ ว่ามันจะออกด่างหรือเปล่านะครับผม เนี่ยฮะ ก็ยังมีบางเมล็ดก็ยังไม่งอกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ จากนี้ไปนะครับ เราตัวแคคตัสที่งอกขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ในถ้วยแบบนี้นะครับ ผมจะปล่อยไว้ประมาณ 2-3 เดือนเลยแล้วนะครับ แล้วถึงค่อยแยกต้นออกมา ในพอตที่กว้างขึ้นนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเพาะเมล็ดแคคตัส แบบง่ายๆนะครับ ผู้ที่สนใจ ขยายพันธุ์แคคตัสก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ